เหมือนจะมีหลายท่านเนี่ยได้ให้ความสนใจเกี่ยวกับเกม Soul Land New World หรือว่าถังซานเนี่ยกันเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับผม แล้วตอนนี้เนี่ยเหมือนเซิร์ฟเวอร์จะเปิดกันไปไกลแล้วนะ แต่เซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นล่าสุดเนี่ยก็ผ่านมาได้ถึง สี่ วันแล้วนะครับ กิจกรรมอัปเดตอะไรต่างๆเนี่ยก็มีเพิ่มขึ้นเยอะแยะมากมายเลย แล้วเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดคุยในส่วนของสิ่งที่คนเนี่ยสงสัยกันเยอะนะครับว่าไอตัวค่าล่าวิญญาณ ค่า critical หรือแม้กระทั่งพวก damage cri เนี่ยมันหาจากตัวการ์ดและหาจากไหนได้บ้างนะครับ แล้วเราเนี่ยจะต้องหาตัวการ์ดแบบไหนนะครับมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะ เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยมีบอกแน่นอนนะครับ ก่อนไปชมคลิปนะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำร้าน Easycard ร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเงินมือถือเกมต่างๆ หรือเกม Soul Land New World กับทางร้าน Easycard เนี่ยก็อย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปกันด้วยนะ อันดับแรกเลยนะครับ เราจะทำความเข้าใจเกี่ยวกับตัวการ์ดก่อน สิ่งที่เราต้องรู้เนี่ยก็คือในส่วนของ stat การ์ดนะครับ หรือว่าตัวทางฝั่งของอาชีพของการ์ดนั่นเอง ซึ่งอาชีพของการ์ดเนี่ยก็จะแบ่งแยกย่อยตามเซตประมาณนี้นะครับผมสำหรับอาชีพการ์ดอันแรกเนี่ยก็จะมีทางฝั่งของตัวที่เป็นไม้กางเขนหรือที่เรารู้จักกันในนามสาย heal นั่นเอง ถัดไปเนี่ยก็จะเป็นทางฝั่งของตัว damage นะครับ เป็น fighter ก็คือจะมีรูปค้อนสีแดงแบบนี้ ส่วนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นทางฝั่งของสายความเร็ว หรือว่าการโจมตีแนว assassin ก็จะเป็นคล้ายๆรูปกรงเล็บที่มีสีม่วงแบบนี้นะครับ แล้วต่อไปเนี่ยก็จะมีทางฝั่งของตัวรูปมือก็คือสายควบคุมนั่นเอง และสุดท้ายนะครับก็คือทางฝั่งของตัวนี้ที่เป็นตัวโล่ก็คือแท้งนั่นเองนะครับผม หลังจากครบหมดทุกอย่างแล้วเนี่ย ทีนี้เนี่ยเรามาดูในส่วนของสิ่งที่หลายคนเนี่ยสงสัยนะครับ ว่าเราเนี่ยจะหาตัว Critical เนี่ยหรือว่าหาตัวล่าวิญญาณเนี่ยยังไงให้มันเยอะบ้างนะครับผม อันดับแรกเนี่ยผมให้ดูในส่วนของ stat ของผมก่อนนะครับ ถนัดล่าวิญญาณของผมตอนนี้เนี่ยล่อไปเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม และ Critical เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบหก พยายามจะขึ้น แปดสิบ แล้วแต่ทำไม่ได้สักทีนะครับ แล้ว damage critical เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อยเจ็ดจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ แล้วทีนี้เนี่ยเราจะไปหาตัวการ์ดวิญญาณ หรือว่าหาตัว stat ที่มันโหดเนี่ยยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องรู้จักกับคำว่า เอส เอส อาร์ แท้กับ เอส เอส อาร์ เทียมก่อนนะครับ เอส เอส อาร์ แท้เนี่ยคืออะไร เอส เอส อาร์ แท้เนี่ยมันคือในส่วนของการ์ดที่มีเรื่อง stat สีม่วงแบบนี้นะครับผมสำหรับคนที่ขึ้นบวก สิบหก ไปแล้ว แต่ยังไม่ขึ้นระดับ ยู อาร์ นะครับ เดี๋ยว ยู อาร์ เนี่ยเดี๋ยวจะพูดต่อจากนี้นะ การที่เรามีตัว stat แบบนี้นะครับ จะทำให้เราเนี่ยมีความสามารถในเรื่องของ damage cri แล้วก็เรื่องของถนัดล่าวิญญาณ หรือแม้กระทั่งพวกตัวป้องกันอะไรพวกนี้ครับเนี่ยถนัดการประลองอะไรพวกนี้ก็จะช่วยเราได้เยอะพอสมควรเหมือนกันนะ แล้วส่วนในเรื่องของ เอส เอส อาร์ ปลอมเนี่ยมันคืออะไรนะครับ มันก็คือตัวการ์ด เอส อาร์ นี่แหละที่ไม่มี stat สีม่วงเลย ถึงแม้ว่าเราจะตีบวก สิบหก ไปก็ตามนะครับ แต่หลายคนเนี่ยก็อาจจะมองว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันก็ re stat ได้ ซึ่งแน่นอนว่ามัน re stat ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราขึ้น ยู อาร์ ตัวการ์ดแบบนี้ไปนะครับผม stat ที่เราขึ้นไปเนี่ยมันจะสามารถรีได้ไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวผมลองกดล้างให้ดูนะ การรี stat ตัวนี้เนี่ยเราจะสามารถรีสีส้มเนี่ยหรือว่าตัวสีทองเนี่ยได้แค่ออฟเดียวเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเกิดเรารี เอส อาร์ แท้หรือว่า เอส อาร์ ระดับ อี เอ็กซ์ เนี่ยเราจะสามารถรีออฟเนี่ยถึงสี่ออฟเลยทีเดียวนะครับนับตั้งแต่ออฟตรงนี้ก็คือออฟที่หนึ่งแล้วก็ออฟที่สองออฟที่สามสุดท้ายเนี่ยออฟที่สี่อยู่ในช่องเจ็ดนะครับผมนี่ก็คือความสามารถของ เอส อาร์ แท้นั่นเองนะครับซึ่งเราก็ต้องหาในส่วนของ เอส อาร์ แท้มาใช้ก่อนนะที่มันเกี่ยวข้องกับการล่าวิญญาณเกี่ยวข้องกับในส่วนของ Critical อะไรประมาณนี้นะครับแล้วเราต้องใส่ให้มันสัมพันธ์กันกับตัววงแหวนด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยคนหลายคนเนี่ยอาจจะใส่มั่วนะครับเดี๋ยวเราต้องกลับมาเปลี่ยนกันใหม่ทีนึงนะต่อให้เรามี ยู อาร์ ที่แบบเป็นระดับ top ๆเลยนะครับพลังเพิ่มเยอะมากแต่ stat ของเราเนี่ยมันแย่นะครับผมความสามารถของเราเนี่ยมันก็จะด้อยไปด้วยนะครับพอหลังจากที่เราเนี่ยรู้แล้วนะครับผมว่าควรที่จะใส่ status การ์ดหรือว่าตัวความสามารถการ์ดเนี่ยแบบไหนนะครับแล้วเราจะไปหาตัวการ์ดพวกนี้ได้ยังไงอันดับแรกเลยนะครับวิธีการหาเนี่ยเราสามารถหาได้จากการลงในส่วนของ สิบ วี สิบ นะครับก็จะมีกล่องการ์ดธรรมดาเนี่ยมาให้เราเนี่ยได้เปิดใช้งานกันนะครับผมก็คือสมบัติการ์ดแบบนี้ไอ้ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าจะเอาการ์ดแบบไหนเพราะทุกการ์ดในใบที่มีอยู่ในตอนนี้เนี่ยคือจะมี stat สีม่วงเนี่ยครบทุกตัวละครเลยไม่ว่าจะเป็นถนัดล่าวิญญาณหนึ่งแล้วก็ damage critical สองนะครับอันนี้ก็ critical แล้วก็จะมีล่าวิญญาณอีกเห็นไหมทุกชิ้นเนี่ยจะมีในส่วนของตัวออฟสีม่วงเนี่ยหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ว่าเราขาดอะไรแล้วก็ค่อยมาหานะรวมไปถึงการ์ดระดับ อี เอ็กซ์ ด้วยนะครับหรือว่าล้ำค่านั่นเองนะก็จะมีให้เราเนี่ยเยอะมากมายเลยนะครับผมสามารถเลือกใช้งานกันได้เลยแล้วหลังจากนั้นนะครับมันก็จะมีในส่วนของการอัญเชิญการ์ดวิญญาณตรงนี้ที่เราเนี่ยสามารถสุ่มได้นะครับประมาณห้าสิบ roll ก็คือจะการันตีการ์ดที่เราต้องการหรือว่ารับประกันการ์ดนั่นเองนอกจากว่ามันจะหลุด rate นะก็จะมีการ์ดที่ผมเนี่ยเล็งไว้อยู่สองตัวนะครับก็คือทางฝั่งของถนัดล่าวิญญาณทั้งสองตัวเลยหรือถ้าเราได้ครบแล้วหรือว่าขึ้น ยู อาร์ ไปหลายตัวแล้วเนี่ยเราก็สามารถสับเปลี่ยนตัวการ์ดได้นะครับก็ไปลองเลือกทางฝั่งของการ์ดที่มันเพิ่มเรื่อง Critical ก็ได้นะครับผมมันก็มีหลายตัวเนี่ยที่เราสามารถเลือกได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมแล้วกันนะครับแล้วก็มีหลายคนบอกว่าเฮ้ยอาชีพนี้ใส่อะไรอาชีพนั้นใส่การ์ดแบบไหนดีหลักๆเลยเนี่ยให้มองในส่วนของตัว stat พวกนี้อย่างเดียวนะครับพวก stat ออฟเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้ในการขึ้น ยู อาร์ ถูกต้องไหมพอเราขึ้น ยู อาร์ ปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นการล้างสถานะพวกนี้ทั้งหมดนะครับแล้วก็เปลี่ยนให้มันเป็นสิ่งที่เราต้องการแต่ว่าบางตัวเนี่ยออฟมันมีไม่เยอะนะครับมีมากสุดเนี่ยอยู่แค่ไม่กี่ออฟเท่านั้นเองอย่างเช่นที่ผมบอกไปนะครับก็คือทางฝั่งของ เอส อาร์ แท้เนี่ยอย่างตัวนี้เนี่ยมันไม่มี อี เอ็กซ์ นะครับผมมันไม่ได้แบบว่าเป็นตัวล้ำค่าอะไรเช่นเดียวกันกับตัวฮูเลน่าเลยที่ผมอัพขึ้นมานะครับแต่มันสามารถมีในส่วนของ status ที่เป็นสีทองเนี่ยในการหาได้อยู่ถึงสาม status เลยนะก็ถือว่าไม่แย่เลยนะครับต่างจากหมาหงจิ้นตัวนี้นะครับผมต่อให้ผมขึ้น ยู อาร์ ได้เนี่ย status สีทองเนี่ยก็มีแค่หนึ่งอันเท่านั้นเองนะครับผมอันนี้ก็ดูได้ง่ายๆเลยนะว่าเราเนี่ยจะเอาตัวละครตัวไหนเนี่ยเข้ามาในทีมบ้างนะครับและอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับสำหรับการใส่การ์ดพวกนี้นะมันจะมีคำอวยพรด้านล่างด้วยเห็นไหม มันเรียกว่า status ผูกมัดนะครับ เราสามารถอัพ status ผูกมัดพวกนี้เนี่ยให้โหดขึ้นได้นะครับผม แต่ว่ามันจะมีเรื่องของ quest เนี่ยบอกนะว่าเราต้องทำอะไรบ้าง อย่างบางตัวเนี่ยก็ให้ทำทางฝั่งของเก็บของสะสมของสหายนะครับ ให้ถึงขั้น หก ขั้น เจ็ด เนี่ย critical ก็จะเพิ่มขึ้น หรือบางตัวนะครับ มันต้องทำในส่วนของนี่เลยครับผม มันก็จะบอกว่าสหายเนี่ยฝังตาวิญญาณทั้งหมด หก ดวงนะครับ ก็จะขึ้นแล้ว อันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าการฝังตาวิญญาณน่าจะเป็นในส่วนของตรงนี้นะครับ กว่าจะปลดก็น่าจะเวลสี่เจ็ดนู่นไปเลยนะ และข้อดีของการขึ้น ยู อาร์ นะครับผม อันนี้คือดีมากๆเลย ถ้าเกิดว่าถ้าเราเนี่ยขาดทางฝั่งของ stat ไหนนะครับ ในตัวร่วมประสานเนี่ยเราสามารถเอา ยู อาร์ เนี่ยยัดใส่เข้าไปแล้วมันก็จะขึ้นลิงก์หมดเลยนะครับผม อันนี้คือมันจะไม่ fix นะว่าเอ้ยจะต้องเป็นสายเน้นสายนี้นะครับ ตัว ยู อาร์ เนี่ยเกิน limit เนี่ยคือจะใส่แทนได้หมดทุกตัวเลยนะครับยิ่งไปกว่านั้นนะครับในการตีบวก เอส เอส อาร์ เนี่ยคือมันต้องใช้ของที่เยอะมากๆเลย ก็คือคูณของเข้าไปอีกนะครับ เท่านั้นยังไม่พอพอเราบวก เอส เอส อาร์ เสร็จปุ๊บนะครับ พอถึงเวลสิบหกปุ๊บเนี่ยเราจะมาตีบวกอีกทีหนึ่งก็ต้องแลกทางฝั่งของตัวเศษตรงเนี้ยจากสีม่วงเนี่ยขึ้นมาเป็นสีทองอีกนะครับ แต่สิ่งที่ยังขาดไม่ได้เลยเนี่ยก็คือทางฝั่งของผนึกเบญจานิเวศตรงนี้นะครับผมซึ่งต้องใช้ผนึกทั้งหมดรวมกันเนี่ยห้าชิ้นในการแลกได้ขึ้นมาหนึ่งอันนะใช้เยอะมากๆเลยนะครับ หลังจากนี้สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหน ผมต้องขออภัยด้วยนะ ในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะ สวัสดีครับ